สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตอนนี้จะเที่ยงนะครับเมื่อดี เอ่อมีคนถาม BITCOIN มานะครับว่า <laughs> เข้าได้ไหมเออมันจะไปต่อไหม <coughs> ถามก็ตอบว่าจะไปต่อไหมผมบอกไม่รู้นะฮะว่า เออมันจะไปถึงไหนแต่มันก็พอวัดได้แหละแต่พอพอวัดไปเสร็จมันก็คนก็จะบอกว่าโอ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เข้าได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย BITCOIN เราใช้สี่ชั่วโมงนะครับในการเทรด เพราะว่า BITCOIN มันเปิดตลอดเวลา เนี่ยคุณลองดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ยมันจะเข้ามา new high เลยนะ คราวนี้ สังเกตอะไรไหมครับถ้ามันมา new high เนี่ย มันจะต้องเกิด divergence หนึ่งครั้งนึกออกไหมครับเพราะใกล้แล้วเนี่ยคุณดูนะครับ เอ่อ เนี่ยรายสัปดาห์นะ BTC นะครับเราเล่นผมว่านะ มันมีให้เล่นเยอะแยะเพียงแต่ว่า คือตัว BITCOIN ตัวมันเองอ่ะ มันก็เสี่ยงมากอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันมาโดยพื้นฐานอะไรไม่รู้แค่มีข้อดีคือมัน ค่าเงินดอลลาร์มันก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆไม่มีค่าไปมันก็อาจจะมาทดแทนได้แต่อันนี้ถ้าพูดถึงทางทฤษฎีมันใช่แต่ มันถามแพงไหม ผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันมันแพงไม่แพงแต่เพียงว่า เอ่อเราไม่รู้หรอกมันแพงไม่แพงแต่เพียงแต่ว่ามันใช้กราฟจับได้ นึกออกไหมครับ ค่าเหมาะสมอยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างคุณซื้อหุ้นปตท.คุณก็มีแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหม มันมันจับได้ต้องจริงแต่ BITCOIN มันจับไม่ได้ไงนึกออกปะ ก็จะมีพวก pro and con เนี่ย pro ก็บอกว่า dealer จะไปแสนเหรียญล้านเหรียญ คนที่บอกว่าไม่ดีก็ มันถูกสร้างมาด้วยอะไร มีอะไรรองรับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันมันดีไม่ดีนะฮะเราไม่ต้องสนใจมันนะแต่ถามแพงไม่แพงอย่างเงี้ยนะโอเคตอบได้ถามดีไม่ดีผมไม่รู้ อ่าแต่มันมีเสี่ยงเสี่ยงเยอะนะครับถ้าคุณจะเล่นนะไปเล่นชิบะเล่นด็อกอะไรเงี้ยผมว่า พวกนั้นมัน คือก็เล่นก็เล่นเล่นเล่นไปเถอะแต่ถ้าจริงๆนะอย่าแนะนำนะผมว่าสามตัวเนี่ย อ่า BTC Ethereum Ripple อย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวหนึ่งนะ เอ ดี เอ ป่ะใช่ป่ะแต่ เอ ดี เอ นะมันก็ ค่อนข้างจะสูงแล้วกราฟมันแต่มันก็ bullish นะฮะอันนี้มาดูเนี่ยถ้าถ้ารายสัปดาห์นะครับ สังเกตไหม high เดิมมันอยู่ที่สี่ หกสี่นะเอาตีหกสี่ หกสี่สี่นะครับประมาณนี้นะตอนนี้มันอยู่ที่หกหนึ่ง ขึ้นไปเนี่ย จะเคลียร์ divergence ได้ไหมเนี่ยอันนี้บอกไม่ได้นะสังเกตไหมตอนที่มันลงมาแรงๆเนี่ยมันเกิด divergence สามครั้งนะครับ ในกราฟ week นะแล้วคุณมาดูกราฟรายสัปดาห์ไอ้กราฟรายวัน รอบที่ผ่านมาเนี่ย เกิด สี่ห้า ครั้งนะ แต่ตรงเนี้ยเหมือนมันจะเคลียร์ได้ แต่มันก็ไม่ได้ แต่มันก็ลงมานิดเดียวเองนะ ถ้าถามว่าตอนนี้เป็นไงกราฟรายวันนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ overbought แต่มันไม่ต้องไป worry มันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นขาขึ้นชัดเจน มันอาจจะ overbought ค้างอยู่ตรงนั้นนะ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ค้างไปเรื่อยๆ แต่คุณมาดูรายสี่ชั่วโมง ผม ผมใช้สี่ชั่วโมงในการเทรดนะ ดูดูนะ นี่เกิดนะนะ เกิด เกิด เกิดกี่ครั้งเนี่ย มันก็ไม่ลงนะ เออ มันแปลกไหม ทุกทีมจะต้องลงมา เนี่ยลงมานิดเดียวเอง แล้วก็ลงมาแค่ ห้าพันสี่ร้อย ตอนนี้ หกพันหนึ่งร้อย ถามว่าน่ากลัวไหม ถ้ากราฟอย่างเงี้ย ถ้าเรามีอยู่นะ ก็เฉยๆไป ผมว่านะ แนะนำ ถ้ามัน คุณไม่ คุณคิดว่าเออ มันจะไปต่อ ก็ปล่อยมันไป ก็ปล่อยมันรันเทรนไป แต่ถ้ากลัว ก็รอจังหวะขาย เนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยไม่รู้จะผ่านได้เปล่านะ หกสี่สี่ เนี่ย อีกนิดเดียวเอง สามร้อยกว่าเหรียญ สามพัน อีก อีกแค่พัน พัน สอง สองสามพันเหรียญ ถ้าขึ้นไปแล้ว ตรงเนี้ยมันพูดแพทเทิร์นมัน มันใช้ได้นะครับ อืม แต่คุณเดี๋ยวลองมาดู เดี๋ยวผมให้ดูนี้แล้วกัน BTC เป็นของ Bitkub นะครับ เป็นราคาบาทนะ นี่สองล้าน เดือนละสองล้าน มันมีจุดน่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็รูปร่างกับสายคล้ายกันนะ ตอนนี้กำลังจะทำ เพราะว่ามัน สองศูนย์เก้า คราวที่แล้วมัน สองศูนย์ สองหนึ่งสอง ประมาณนี้นะ ตอนนี้อยู่ สองศูนย์สาม อีกแค่แสนกว่าบาท นิดเดียวจะถึงแล้ว เนี่ยจะเคลียร์ได้หรือเปล่านะ แต่มันมีน่าสนใจอยู่ตรงนี้ Bitkub เนี่ย ในไลน์เนี่ย เกิด Divergence เกิดแล้วเกิดอีกนะครับ เกิดในสี่ชั่วโมงเนี่ย เกิด เกิดบ่อยมาก แล้วก็ถามว่าน่ากลัวไหม มันก็ มันก็แค่เตือนเรา แต่ผมว่ายัง ยัง ยังไม่มีอะไรที่ต้อง worry มากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตี trend line แล้วกัน เนี่ย ถ้าคุณมี Bitkub เนี่ย คุณตีอย่างเงี้ย เฉียงเฉียงยังไม่หลุดคุณก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรกับมันนึกออกไหมฮะ แต่ถามว่าถ้าให้ซื้อไหม ผมเป็นผมผมไม่ซื้อนะ เพราะมันเลยจุดซื้อมาแล้ว อ่ะ คุณดู Bitkub ก็ได้ จุดที่ต้องซื้อเนี่ย คือ break high ตรงเนี้ย หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม มันเลยมาเยอะแล้วนะครับ คุณจะเล่นคุณรอย่อดีกว่า ตอนนี้ผมมั่นใจเลยว่า เอาเขาปั่นกระแสกันไหนเนี่ย ถึงสองล้านแล้ว จะไปกันสี่แสน สี่ล้านอะไรอย่างเงี้ย คือคนเริ่มมาถาม มีคนถามหนาหูมาก อย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะ ใน ในทางจิตวิทยาว่า โอเคนะ เมาเริ่มมาแล้วนะ อะไรเนี่ย เวลาเขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อทั้งเหรียญหรอกครับ เขาก็ซื้อเสี้ยวเดียว เป็น เป็น frac fraction fragment อะไรของมันน่ะ เป็นส่วนหนึ่งอะ คุณมีเงินหมื่นหนึ่งคุณก็ซื้อได้ นึกออกไหมใน Bitkub อะ มีร้อยหนึ่งคุณก็ซื้อได้ คนที่จะซื้อเหรียญหนึ่งเนี่ย ผมว่าในตอนนั้นตอนนี้ในคนไทยนะ มันก็มีแหละ แต่มันก็จะน้อย เขาก็เอาลงทุนซื้อแสนหนึ่งก็ได้มากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป ถ้าคุณมีอยู่ผมก็คิดว่ามันก็ดู overbought นะใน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  Bitkub นะในในเงินในเปรียบเทียบเป็นเงินบาทนะ overbought ชัดเจนแต่มัน ผมไม่ได้คิดว่า อ่ามันจะต้องลงเร็วๆนี้นะนอกจากว่าแต่ BITCOIN มันก็ชอบแบบขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติของมันนะคุณดูนะครับในที่ผ่านมาเนี่ย คือไปเก้าสิบกว่าเนี่ย ย่อลงมาแล้วก็คืออย่างเงี้ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นเคเทนขาขึ้นชัดเจนเนี่ย ไอ้ อาร์ เอส เอ็ม จะแฮงอยู่ข้างบนเนี่ยดูเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้าไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับ BITCOIN นะครับ อันนี้ก็ใช้แค่ดูอ่าดูดูว่าว่าโอเคมัน เข้าข่ายซื้อมากไปขายมากไปหรือยังแต่ไม่ใช่ว่า อาร์ เอส ไอ ผมคิดว่า ใช้แค่ Divergence Convergence แค่นั้นเองในจุดตัดสินใจซื้อขายนะ trend line มันยังโอเคอยู่นะครับ นี่กลับมาดู BTC ทีหนึ่งเนี่ย BTC ถ้าคุณตี เนี่ยมันก็ยังไม่หลุดนะ เนี่ยตีตีไปเนี่ยครับมันก็ ยังไม่หลุดแต่จุดซื้อถ้าถามก็เหมือนกันนะมันมันรูปร่างมันเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่า อ่า Bitkub เนี่ยมันจะแปลเป็นค่าเงินมีอัตราแลกเปลี่ยนมาเหมือนทองอ่ะตอนนี้เงินบาทอ่อนก็ทำให้คนได้ซื้อ Bitkub ได้สองเด้งได้ไหมฮะ อ่าตัว BITCOIN ก็ราคาขึ้นและค่าเงินบาทอ่อนก็ทำให้บิตราคาแปลงเป็นเงินไทยก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนสองเด้งเหมือนทองอ่ะถ้าทองสมมติ ทองขึ้นค่าเงินบาทอ่อนอีกทองก็จะราคาแพงขึ้น ส่วนหนึ่ง เนี่ยจุดที่จะต้องซื้อมันมันผ่านมาแล้วนะ ห้าพันสองร้อย นะครับตอนนี้ขึ้นมาตั้ง เอ่อเกือบ เก้าพัน เหรียญแล้ว แปดพัน กว่าเหรียญเนี่ย แต่ถ้าจะซื้อจริงๆผมว่าคือถ้าคนเล่น break high นะ ทะลุเนี่ย high เดิมเนี่ยแล้วลองมาดูถ้ามันไม่เกิด divergence นะผมว่าน่าลองนะ ลองเสี่ยงดวงดูนะครับว่ามันจะไปหรือเปล่า เนี่ยก็โอเคนะครับลองดูเป็น จุดตัดสินใจผมคิดว่า อืม เนี่ยเวลาคนรายย่อยนักลงทุนแมงเม่าถามกันหนาหูคุยกันเรื่องเนี่ย BITCOIN ว่าจะไปหุ้นก็ไม่ธรรมดานะก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ BITCOIN เนี่ยวิ่งขาเดียว ก็ระวังไว้ให้ดีนะครับว่ามันอาจจะย่อหรือยังไงเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ถ้าแนะนำอย่าซื้อถ้าจะซื้อรอ break high ตรงนี้ดีกว่า จุดเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกคือ high all time high ไปเลยอย่างเงี้ยมันมันยังน่าเสี่ยงกว่า แต่เราไม่รู้นะพอพอ break all time high เขาจะตบลงมาเปล่า อันนี้พูดยากนะครับแต่กราฟตัวนี้ยังไม่ได้เสียนะครับ อ่าคราวนี้มันมีประเด็นอยู่หนึ่งประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้เป็น Ethereum นะ Ethereum ไหม Ethereum มันไม่เหมือน BTC นะ BTC เนี่ย Ethereum เนี่ยยัง BTC ตอนนี้กลับมา bullish มากกว่าเนี่ย Ethereum จะเกิดสามเขาขึ้นมาสาม สามยอดตอนนี้ยังไม่ผ่านตรงนี้นะ แล้ว Ethereum อ่าก็กราฟคล้ายๆกันช่วงเนี้ยแต่มันยังไม่ผ่านตรงเนี้ย all time high Ethereum อยู่ที่ สี่สามห้าศูนย์ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเออประมาณหกเจ็ดพัน หกพันเหรียญ เนี่ยก็ก็ผมแนะนำก็ถ้าเล่น Ethereum ก็ไม่ได้ ก็ดีนะ ดีกว่าไปเล่นกับตัวอื่นอะตัวที่มันตัวตัวเล็กๆอะผมว่าแบ่งเงินพวกนี้มันยัง มันผมว่ามันชัวร์กว่านะ เหมือนคุณไปซื้อน้ำมัน คุณก็ซื้อปตทนึกออกไหมฮะ ก็ BITCOIN มันก็เหมือน BTC อ่ะมันก็เหมือนบิต เหมือนกับปตท อ่า Ethereum อาจจะแปลงเป็นอะไรดีอะเป็นท็อปไทยออยอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ มันก็เป็นหุ้นอ่า blue chip ชั้นดีไปแล้วอะ คือตัวมันเองมันเสี่ยงไปแล้ว คุณไปเล่นตัวเล็กๆอ่ามันอาจจะได้หวือหวา แต่อันนั้นเนี่ยมันจะต้องเทคนิคมันต้องเป๊ะฮะ แล้ว BITCOIN ข้อเสียอย่างหนึ่ง อ่ามันยังไง มัน run ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเวลาคุณตั้งแล้วคุณทำไม่ทันหรอก นึกออกไหมฮะนอกนอกจากคุณจะไปเล่น Exness เอ็กซ์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย เอ็กซ์ เอ็ม ไม่มีแล้วมั้ง อะไรเงี้ยมันจะมีจุด stop loss ให้ แต่ถ้าคุณเล่น Bitkub เหรอ มีไหมก็เอ้ยมีนี่ใช่ป่ะ stop loss stop order เนี่ย อืม บางคนเขาใช้บอทนะ ผมก็มีคนใช้บอทในการซื้อ ของในการซื้อเป็น run เป็นเป็นบอทเทรดอะแต่ผมไม่รู้นะ มันมันจะ work แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ดูนี้ อันนี้มีอะไรมาแนะนำอย่างนี้ ถ้าคุณไม่กล้าเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า ตอนหลังๆเนี่ย คือ BROOK เขาไปลงทุนใน BTC ใช่ไหมฮะ แต่กราฟมันจะไม่ค่อยเหมือนทีเดียวนะ แต่มันก็โอเคนะครับ แต่มันค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่า อ่ามันจะวิ่ง ตามอย่างเงี้ย เมื่อวันศุกร์ที่ผมบอกไปว่า อ่าผมไปดูแล้วกันอ่าเดี๋ยวผม เอาสองชั่วโมงนะฮะ เนี่ยอันนี้เอ้ยผิด อ่าลองดูนะครับ ที่วันศุกร์ผมบอกว่า อันนี้เป็นรายสองชั่วโมงนะ ที่ BITCOIN วันศุกร์ อ่ามันอยู่ที่ประมาณนี้นะ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยครับอ่าตอนนั้นยังไม่เกิดนะ อ่าตรงนี้นะครับ คือช่วงเวลานี้ยังไม่เกิด ที่ผมคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมเข้าไปใน BROOK อันนี้ผมเปิดอย่างเงี้ยนะ BITCOIN ณเวลานี้นะครับ BITCOIN มันอยู่ประมาณ เลื่อนไปนิดนึง ห้าพัน ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันแปดร้อย ประมาณนี้นะ แล้ว BROOK เนี่ยคือตอนนั้นตอนนี้ก็ยังไม่เกิดนะ อ่ะ สิบห้าแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย แท่งนี้นะครับ แท่งเนี้ยสังเกตป่ะมันเปิดมาที่เจ็ดสิบสอง แล้วคราวนี้พอเปิดเจ็ดสิบสองปุ๊บ เอ่อเปิด มันอยู่ที่หกสิบเก้าวันก่อนหน้านั้นอ่ะแล้วมันเปิดมาคือมันรู้แล้วแหละ BITCOIN มันไปนึกออกไหมฮะ มันเด้งขึ้นมาถึงตั้งเยอะเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย มันก็พยายามจะปิดที่เปิดที่เจ็ดสิบสองแต่มันดันทุบลงมาผมเลยซื้อที่หกสิบเก้าที่ที่ผมบอกว่าแล้วผมแบ่งไปสองไม้ ผม ไอ้ผมซื้อที่เจ็ดสิบเห็นไหมหกสิบเก้ามันตกไปเจ็ด หกสิบเก้าผมแต่ผมตั้งไม่ได้ตั้งหรอกผมตั้งเจ็ดสิบผมซื้อเลยผมไม่ได้รอ อันนี้ผมตั้งไว้เจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสองที่มันรู้ตอนตลาดปิดว่าขายได้อีกครึ่งนึงเจ็ดสิบสี่ตอนนี้ยังเสียดายนะ จริง ถ้าถ้าถ้าBITCOIN มันเป็นอย่างนี้นะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยไอ้หก หกหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย วันจันทร์นะนะ ผมว่า BROOK เนี่ย ต้องเปิดกระโดดแน่ผมว่าถ้าเปิดสูงกว่าเจ็ดสิบสี่เนี่ยสวยเลยนะครับ อ่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะทางขวานี่เป็น real time นะอันนี้วิ่ง real time นะ อ่าให้ดูตอนนี้เลยแล้วกัน เนี่ยครับสองชั่วโมงมันอยู่ที่ หกหมื่น หนึ่งพัน ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ถ้าทะลุตรงเนี้ยผมว่าถ้าคุณไม่กล้า BITCOIN เนี่ยผมว่าคุณอาจจะมาเสี่ยงใน BROOK ก็ได้ นึกออกไหมครับ แล้วแต่ถ้าถ้า BROOK อะแนวต้านอยู่ตรงนี้นะแนวต้านใหญ่เลยแปดสิบเนี่ยผมว่ามันคงวิ่งในกรอบเนี้ยมันคงจะไปแปดสิบนี่คงไม่ไหวมั้งเร็วเกินไปนะ เนี่ยครับก็อยู่ในกรอบเนี่ยถ้าทะลุไปได้นะเจ็ดสิบสี่ ผมว่าน่าจะมีเสี่ยงนะดูกราฟมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับดูดูรายวันนะ เนี่ยตอนเนี้ย เหมือนกับจะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทะลุไอ้ตรงเนี้ยห้าสิบสี่ทำ high ไปแล้วนะ high ในรอบเนี้ย อย่างนี้โอเคนะแต่ราคาไม่ไป แล้วดูในรายสองชั่วโมงก็ยังมีช่องว่างให้เล่นอยู่ แต่ระวังนะ BROOK ก็ชอบทำนิสัยไม่ดีนะครับรอบที่แล้วผมก็ขายได้ราคาดีไปที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสี่เนี่ย เพราะว่าอ่ามันเปิด overbought ไปหน่อย ทั้งที่BITCOIN วันนั้นไม่ได้ขึ้นมากมายเลยนะวันนี้วันที่ เจ็ดนะครับตอนเช้าไหมเปิดกระโดดมาเจ็ดสิบสี่ แล้วร่วงลงมาเนี่ย ลงมาวันอยู่ที่เจ็ดสิบเลยครับสี่ตังหายไปเลยสี่ตังนี่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคือ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือข้อเสียของเขาเนี่ยมันจะมีคน ไปซื้อไม่รู้ดิครับมันชอบเปิดกระโดดแล้วเปิดไฮอย่างเงี้ยแต่ระวังนะครับถ้าถ้า ถ้าคุณมีอยู่เนี่ยผมว่าถ้าเขาเปิดเจ็ดสิบหกนะเป็นผมผมขายนะ นึกออกไหมครับแต่ถ้าเขาเปิดเจ็ดสิบสามเนี่ยเออมันยังน่าเล่นอยู่ถ้าจะซื้อตามก็ซื้อได้แต่ถ้าเปิดเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ผมว่ายังโอเคอยู่นะ พอทะลุไฮแล้วก็คงวิ่งถึงระดับหนึ่งอะแต่ถ้าเปิดมาเปิดกระโดดไปเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเป็นผมผมไม่ตาม ถ้าคุณกลัวก็ผมว่าอาจะมาลอง BROOK ดูก็ได้อันนี้ แต่กราฟมันก็ ไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะดูนะ ดูสังเกตไหมอ่ะผมให้ดู time frame ดู BITCOIN วันนี้ แต่ BITCOIN เห็นไหมคือเวลานี้ เพราะยี่สิบสี่ชั่วโมง วันหนึ่งก็จะมีสิบสองแท่งนะฮะแต่ถ้าเป็นสองชั่วโมงใน BROOK วันหนึ่งก็จะมีนิดเดียวเอง นึกออกไหมครับ วันหนึ่งก็จะมีแค่สี่แท่งเนี่ย มันขึ้นมาแต่ BROOK ไม่ไปไหนเลยนะ ดูดิครับกราฟ ในทางทฤษฎีเขาก็พยายามจะปรับตัวว่าไปลงทุนใน BITCOIN เขาจะเปลี่ยน core business ของเขามั้งว่าจะที่ปรึกษาเขาคงอาจจะก็ทำอยู่แหละเขาเก่งด้านด้านนี้ก็อาจจะไปเน้นทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยด้าน BITCOIN ด้านบล็อกเชนอะไรเงี้ยนะครับ แต่กราฟมันไม่ได้เหมือนที่เดียว แต่มันก็มันมันใช้ได้นะ เวลา BITCOIN ขึ้นแรงๆลงแรงๆ BROOK มีมีผลกระทบเลยนะครับ อย่างเห็นได้ชัด นะก็ลองดูแล้วกันนะ ว่าน่าสนใจไหม ถ้าคุณจะลงทุนใน BROOK อะไรอย่างเงี้ยแต่อันพวกนี้ ถือยาวลำบากเหมือนกันนะ ถ้าถ้า BTC มันลงมาเนี่ย BROOK ก็คงไม่รอดเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้แค่นี้แล้วกัน เอาไว้เป็นแนวนะครับ ถ้า BITCOIN ผมอย่างที่บอกมันเลยจุดซื้อมาแล้ว แต่ถ้าคุณจะกล้าซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นผมผมไม่เอาแล้วนะ ถ้าตอนนี้ผมถ้าผมไม่มีอะไรเลย ผมว่า ค่อนข้างเสี่ยง รอมัน break high ดีกว่า หกหมื่นสี่พัน ใช่ไหมประมาณนั้นน่ะ แล้วดูอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไง โอเค แค่นี้แล้วกัน ขอบคุณครับ